Shut down. Your team destroyed a turret. You have been. Our turret is under attack. Been destroyed.
Die! Abandon hope, all ye who enter.
Killing spree.
มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าบ่ได้ลิ้นหนึ่งๆกับแท่งคาตุกาดมาก็ดนนานมาแล้วทุกคนอ่าถือว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของปีนี้คือกันทุกคนสำหรับแท่งคาตุกาดเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเฮามาจัดนำกันเลยทุกคนสำหรับแท่งตัวนี้สิเป็นจะได้กะไปรอติดตามเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะว่าเบโนหนึ่งสิตบอ่าคาตุกัดได้หรือบ่หรือสิโดนคาตุกัดตบเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับบ่าวผู้นี้ก็ได้เมนอยู่ใน TikTok เพิ่นว่าอยากตบเบโนหนึ่งด้วยอ่าตัวนี้ทุกคนโอเคก็จัดไปเลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับตัวนี้สิเป็นจะได้ก็รอติดตามเบิ่งก่อนจะเข้าไปเบิ่งเฮาทุบกันอยู่ในเกมนะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนทุกคนจึงจะเข้าไปอ่ารับชมนำกันทุกคนอ่าอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube เนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยทุกคนบอกเลยว่าสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ว่าทุบทั้งสองตัวเลยนะทุกคนเนาะอ่าเป็นสายทุบทั้งสองตัวเลย บอกเลยว่าแทงขโฏตกัจอ่า เพียงแต่อัปเดตมาใหม่นี่บอกเลยว่ามัน nerf อ่า damage ขึ้นบอกเลยว่าโคตรแฮงทุกคนสำหรับแทงขโฏตกัจอ้าวก็มารอติดตามเบิ่งว่าเบโนหนึ่งสีเสียมาให้บ่หรือว่าอ่าสิเอาชนะได้หรือสิแพ้ก็มารอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าโดนนานมาแล้วที่ว่าบ่ได้ลิ้นกับตัวนี้ทุกคน เอาหลังจากนั้นท่านก็มาใส่กันก่อนทุกคนเนาะเพื่อหอมปากหอมคอกันก่อนเฮ้ย จัดไปทุกคนแต่ว่าเฮากะคันสู้เลยนี่ก็บ่ไหวอยู่แล้วทุกคนบ่ไหวคาทุกัดอยู่แล้วช่วงเลเวลน้อยนี่ทุกคน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเอาบ่ออกมาเอาบ่ <laughs> เอาก็ยืนหลอกกันไปสองสามบาทเอาใส่แล้วไปบาทหนึ่งจะได้มัดที่สองเอาบ่โอ้โหมาหน้าหมดทุกคนจะเป็นต้องถอยก่อนทุกคนถ้าเราใส่อันตีเราตะกี้นี่เฮาอาจจะบ่รอดก็เป็นไปได้ทุกคนบอกเลยว่าคาโตกัสนี่โอ้โหเพียงแต่มาลินอ่าตัวนี้นี่บอกเลยว่าต่างเลย เพราะว่านี่ก็เป็นตาแหลกที่ว่าของปีนี้นะทุกคนเนาะตาแหลกของปีนี้ที่ว่าอ่าเอาโอดัสไปลินหนึ่งๆกับแทงคาโตกัสบอกเลยว่าแทงคาโตกัสนี่ก็พัฒนาขึ้นหลายทุกคนเพราะว่ามันได้อ่า nerf damage ขึ้นโคตรแห้งเลยทุกคนเนาะปกติแล้วเฮาลินเนี่ยเฮาจะออกกันเวทอีหยังนี่ ได้ทุกคนกันได้แต่ว่านี่นี่โอ้ยาเลยทุกคนบอกเลยว่าสุดออกกันเวทสอง สามอันนี่ก็แทงก็ตกัดตีแบบโคตรหวานเลยทุกคนเนาะเอากะบ่เว้าระยะห่างทุกคนเนาะไปเบิ่งนำกันจังหวะนี้ทุกคนเฮากะเปิดอันตีบินเข้าไปเลยเลเวลแปดทุกคนมาเบิ่งนำกันจังหวะนี้เฮาสิเฮ็ดจังใดกับเราโอ้โหเขาไปกระโดดอันตีของเราเลยเอาเฮาทุบไปสองบาทเลือดเราบ่ลงเลยจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหเราเฮ็ดเฮาแบบหวานเจี๊ยบเลยทุกคนจำเป็นต้องถอยก่อนทุกคนนะถือว่าเอาอ่าพอลองๆเครื่องลองของกันก่อนนะอุ่นเครื่องก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวขอฟาร์มมันก่อนอ่าเดี๋ยวเฮามาจัดให้ อ่าตามคำขอทุกคนที่ว่าอยากได้เครื่องกับคาโตกัสนี่ล่ะเพราะว่ามีซองหนึ่งที่ว่าเราใส่คาโตกัสอ่าตีอัลดัสแบบบาดเดียวแตกเลยนะหลายคนก็ได้แชทมาว่าแนวใดเครื่องที่ว่าหลินกับคาโตกัสเอาชนะคาโตกัสอีหยังก็หลายคนก็ได้เฮ็ดให้ไปบ่ฮู้ว่าเราอ่าเอาเครื่องนำเบโนหนึ่งไปหลินกับอันนี้สิชนะหรือบ่ก็บ่ฮู้นำเราคือกันนะทุกคนเนาะปกติแล้วเขามาเอาแล้วก็เรียบร้อยเลยมิดเลยมิดเลย <laughs> ก็เลยบ่ได้มาว่าหรือสิแพ้หรือสิชนะอันนี้ก็บ่ฮู้นำเราคือกันเพราะว่าหลายคนที่ว่าขอเครื่องอยากไปเจอกับแทงคาโตกัสของเขาอะนะเขาอยากเอาไปหนึ่งๆมาจังหวะนี้ทุกคนเปิดอันตีเข้าไปเราต้องออกคืนทุกคนอ่าแล้วใส่อันตีของเราจังหวะนี้ถูกไปมัดหนึ่งจะได้แก้แค้นของพวกท่านเปิดขึ้นโอ้โหจังหวะนี้เราเปิดแก้แค้นก่อนถอยออกมาก่อนจังหวะจะได้จัดกันเลยบอกโอ้โหแล้วแลนออกมาจังหวะนี้ถูกไปบาดหนึ่งสังเกตบางเลือดบอกเลยว่าโคตรซูซีมาจังหวะนี้แก้แค้นเฮานี่ยังเปิดขึ้นเรียบร้อยทุกคนถือว่าเฮาก็เก็บเป็นคิวแรกไปเนาะทุกคนทั้งสลับเบโนหนึ่งถือว่าอ่าออดัสทุบอ่าแทงกระตุกัดไปได้ทุกคนมาจังหวะนี้อีกทุกคนถือว่าอ่าจัดกันทีๆเลยช่วงต้นเกมนะทุกคนน้องเป็นลองของของเราก่อนอ่าถือว่าตอนนี้เราได้เลเวลสิบทุกคนเออเลเวลสิบสามทุกคนลืมลืมทุกคนแต่ว่าเราก็เลเวลสิบสองนะทุกคนเอามาจัดกันเลยจังหวะนี้แก้แค้นเฮาก็บ่มีโอ้โหเราอ่าโดดซับมาเลยแบบว่าพุ่งขึ้นเลยจังหวะนี้อ้าวแก้แค้นเฮาก็บ่ได้เปิดนะทุกคนถือว่าเฮาก็ยังอ้อมๆแล้วอยู่จังหวะนี้เปิดแก้แค้นขึ้นแล้วก็ทุบสะท้อนกลับมันจะเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะบอกเลยว่าเกมนี้ก็อ่อนในลาวเนาะทุกคนเนาะบ่ได้กดเราเลยถ้าว่ากดนี่เราบ่เกิดแน่นอนทุกคนสำหรับแทงออโตกัสอ่าเพราะว่าอ่าบ่ได้เจอด้นนะอยากลองของก็เลยให้โอกาสเราฟาร์มอ่ามาจังหวะนี้อีกทุกคนเนาะก็มาจัดกันอีกเปิดแก้แค้นขึ้นก็ทุบไปทุบมาจังหวะนี้เลือดเฮาก็บ่ลงเลยมาเบิ่งกันจังหวะนี้เราเสียจะได้เปิดอันตีขึ้นมาบ่มีโอกาสได้ทุบอ่าจักเทื่อสำหรับตัวนั้นทุกคนเอามาจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโตลงมากระโดนกับปั่นเฮายัดลงไปมันจะเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะถือว่าอุบัติเหตุนี้ก็ตายคาที่ <laughs> แต่ว่าเก็บไปสามคิวเลยทุกคนหลังจากนั้นเฮาก็บอกแล้วว่าอ่าให้ฟาร์มได้ไวฟาวเครื่องจ้ำแล้วจึงจะซูซีกันนะเฮาก็ให้โอกาสแล้วนะทุกคนปกติแล้วเฮานี่กดเราก็บ่เกิดแน่นอนทุกคนสำหรับเกมนี้ฮะตามที่เฮาอ่านเกมแล้วก็ลิงกับเรานี่สำหรับแทงกระตุกกัดนี่บ่เกิดแน่นอนแต่ว่านี่ก็อยากให้มันซูซีนะทุกคนเนาะเพราะว่าอยากให้ เอฟ ซี ทุกคนได้เบิ่งนำกันคลิปนี้อยากให้มันเฮ็ดยาวๆแน่แล้วก็อยากให้เราเครื่องจับแน่อ่าเพราะว่าเรานี่ตามที่ไปเบิ่งแล้วอยู่ในอ่าประวัติหรือว่าในอ่าฮีโร่ตัวโปรดเรานี่ส่วนหลายนี่เป็นอ่าสายแทงโดยเฉพาะมาจังหวะนี้เราก็เต็มแล้วนะทุกคนเนาะบอกเลยว่ามาจังหวะนี้เราก็บ่ได้ออกเครื่องแค่หยังแก้หยังเลยทุกคนเป็นเครื่องที่ว่าอ่าออยให้เราเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งปฏิกิริยาของเราว่าถ้าเราได้ขาเฮานี่เราสิคิดแนวใดเราสิออกปฏิกิริยาแนวใดนะเฮาจะฮู้จังหวะนี้เราเปิดแก้แค้นขึ้นเฮาก็ทุบเลยแก้แค้นเฮาก็มีเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ลองของเราไปอ่ามาเปิดช่วงที่จ่ายก่อนทุกคน <laughs> ถือว่าเกิบอิหยังก็บ่ทันได้ขายออกอิหยังก็ยังยังเลือดอิหยังน้ำยาอิหยังก็บ่ได้ซื้อแล้วแบบว่าลองเราจะซื้อแบบออนให้เราจะซื้อมาจาก สองสาม คิวนะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้ก็บินเข้าไปอ้าวใส่กันสังเกตเบิ่งตะกี้นี่ตัวที่เฮาตายที่เหลียวนี่อ่าเฮาบ่ได้ใส่สกิลสองเลยนะทุกคนเนาะแบบทุบลิ้นซื่อๆเอามาจังหวะนี้ก็ใส่กับเราแบบอ่าแก้แค้นก็มีถ้าเฮากดแก้แค้นคือตะกี้นี่เฮาก็บ่ตายดอกแต่ว่าออยให้เรานะแต่ว่าเราก็บ่มีปฏิกิริยาอิหยังกับเฮาเลยหลังจากนั้นเฮาก็ลองอ่าคิงใส่เราเออบ่แม่นคิงทุกคนแบบอ่าเย้ยเออบ่แม่นเย้ย <laughs> หยอกเราซื่อๆนะเออหยอกทุกคนนี่นำอ่าถือว่าเฮาก็ไปว่าอ่าโหดแท้บ่ไหวดอกอิหยังประมาณนี้นะทุกคนเนาะแต่เราก็บ่มีปฏิกิริยาแบบว่าสิมาเว้าหรือแนวใดเฮานะแบบอยากลองใจเราซื่อๆ เอาเดี๋ยวก็มาเบิ่งนำกันอีกจังหวะนี้ทุกคนเนาะอ่าแจกไปอีกคิวนึงจังหวะนี้เฮาก็ยืนให้เราตี อ่าจังหวะนี้เบิ่งนำกันทุกคนเราทุบเฮาแบบหวานเจี๊ยบเลยนะทุกคนเนาะแต่ถือว่าออยให้เราก่อนนะออยเราก่อนบ่ฮู้ว่าเราสิคิดแนวใดสิว่าแนวใดเออเราก็ใส่เฮาเต็มที่เลยเรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหถือว่าเฮาก็ตายไปสามคิวนะทุกคนเนาะถือว่าออยให้เราซื่อๆนะบ่ได้ว่าสู้เต็มที่นะทุกคนเนาะออยให้เราให้เราเอาชนะไปก่อนเพราะว่าเครื่องอีหยังเฮาก็บ่ได้ออกอ่าเครื่องที่ว่าเฮาจะแก้เรานะเฮาก็จัดไปมาจังหวะนี้เฮาก็แม่นบอกเราว่าอ่าจะเอาจริงแล้วเด้อจังหวะนี้เฮาก็ซื้อกอกันเวทมานะทุกคนเนาะจังหวะนี้จะได้ เดี๋ยวขายตัวนี้ทิมไปซื้ออ่าหมวกคำสาปนะทุกคนเนาะ อ่าเดี๋ยวไปรอลุ้นมันนะครับทุกคนเนาะว่าเฮาสิแก้เครื่องเราได้หรือบ่จังหวะนี้เอาจริงแล้วทุกคนกะมารอติดตามนะกันอ่าตอนนี้ก็ออกมาแล้วขอไปที่บัฟก่อนแป๊บนึงอ่าใจเย็นๆให้เรามีโอกาสได้เคลียร์คลิปเนี่ยยันเราตายแล้วเดี๋ยวป้อมเราสิแตกนะทุกคนเนาะยันคลิปมันอ่าสิสั้นเกินไปนะยัน เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งบ่มัน เอาก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับเครื่องสิว่าสิเอาไปตีกับอ่าคาโตกัสนี่นะก็สามารถเอาไปนำใส่ได้ทุกคนสำหรับเครื่องตัวนี้ว่าสิเป็นจะได้ก็ขึ้นกับฝีมือเขาคือกันทุกคนอ่าถ้าว่าคนลิ้นออดัสบ่เป็นนี่เอาเครื่องตัวใดไปใส่ก็บ่ไหวเขาอยู่แล้วถ้าว่าลิ้นบ่เป็น เอาจังหวะนี้ก็ขอฝากกันไปก่อน เดี๋ยวอ่าเปิดอันตีขึ้นไปเลยทุกคนจังหวะนี้ทุกคนมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะสำหรับเครื่องเนี่ยเขาก็ออกแก่ทางหมดแล้วจังหวะนี้ใส่กันเต็มที่เลยตูมไปบาทนึงสังเกตบ่ว่าหวานเจี๊ยบเลยมามัดที่สองจังหวะนี้โอ้โหเราก็เกือบแตกไปแล้วขออีกมัดนึงเรียบร้อยทุกคนเราบ่ได้ใส่อันตีเราเลยนะทุกคนเนาะโอ้โหหรือว่าเราออนให้เราคืนเออทุยถือว่าเราออนให้เฮาคืนหรือจังใดนี่อ่าเพราะว่าที่แล้วเนี่ยเฮาก็ออนให้เราสามคิวหรือว่าออยเราจะซื้อนะแจกให้เราสามคิวหรือว่ามาจังหวะนี้เราออนให้เฮาคืนบ่หรือจังใดนี่ก็บ่ฮู้เฮาก็ยัดไปสามมัดนะทุกคนนะเรียบร้อยเลยเลยเฮาก็บ่ลงเครื่องเลย อ่าเดี๋ยวไปรอติดตามเอ่ยว่าเราสิแก้เครื่องเฮาได้บ่จังหวะนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่าเราว่าบ่ไหวดอกว่าซั่นโอ้ <laughs> เฮาก็บ่ได้ว่าหยังทุกคนเนาะพอแต่บอกไปว่าอ่าบ่ไหวเจ้านี่ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็ไปรอติดตามเบิ่งว่าจังหวะนี้เราสิแก้เครื่องเฮาได้หรือบ่ทุกคน มาเปิดอันตีเข้าไปเลยนะทุกคนเนาะจังหวะนี้มาเบิ่งกันว่าเราสิแก้เครื่องเฮาได้หรือบ่นะทุกคนเนาะมาใส่กันเลยเปิดแก้ขึ้นขึ้นทั้งสองจังหวะนี้เฮาถูไปสองมัดเกือบแตกแล้วจังหวะนี้มัดที่สามเราสิแตกหรือบ่โอ้โหสังเกตเบิ่งทุกคนอื้อหือแบบตัดเลือดเฮานี่คือบ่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 ออกผลเลยเอ้ยถูไปบ่ถึงจังหวะนี้ขออีกมัดเดียวจังหวะนี้เรียบร้อยบ่โอ้โหบ่แตกจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าบอกนะว่าเฮาสิแตกเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเกือบทุกคนเกือบบ่ไหวแล้วทุกคนเนาะถือว่าหลังจากที่เฮาออกเครื่องมาแล้วแล้วก็เฮ้ยเราว่าโหดๆสมราคาว่าซั่นหลังจากที่เฮาออกเครื่องแก้มาแล้วก็บ่ได้เอาสนะเฮาจักคิวเลยนะทุกคนเนาะมาจังหวะนี้เราก็บ่ปินไปแหละทุกคนอ่าแล้วก็ออกเครื่องใหม่ได้เลยนะทุกคนเนาะสำหรับแทงกระตุกัดเราก็สายแทงซ้ำนานแล้วทุกคนอ่าบอกเลยว่าในซองเออทุยในอ่าเกมของเรานี่ตามที่เขาไปเบิ่งแล้วนี่ก็สายแทงโดยเฉพาะเลยทุกคนใครที่อยากได้สายแทงประดินก็สามารถแอดหาเราได้ทุกคนสำหรับน้องพอดีเอามาจังหวะนี้ทุกคนเนาะมาเบิ่งนำกันทุกคนเฮาก็เกือบแต่ทุกคนเราแก่เครื่องก็ถือว่าได้ดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทุกคนแม่งเกินทุกคนเฮาคิดว่าเฮาสิบ่รอดเลยจังหวะนี้เกือบไปเลยทุกคนเบิ่งภาพสานะครับทุกคนเนาะเลือดเฮาเกือบบ่มีเลยทุกคนแต่ว่าเฮาก็ได้ยัดกระปาดลงไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหออยไลกับบ่ดีทุกคนเนาะเกือบได้เลี้ยงงูพิษทุกคนอ่าสิเป็นชาวนาเลี้ยงงูพิษบ่ได้ทุกคนอ่าชาวนาเลี้ยงงูเห่านะอ่าเห็นว่าอันนี้สงสารบ่ได้ทุกคนอับซอรพิษมันอ่าระแวงมันสิกัดเฮามื้อใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเฮาต้องป้องกันไว้ก่อนอ่าบ่ไว้จะแล้วเราว่าโอ้โหเอาเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นก็คลิปเฮาก็ได้ขึ้นไปยิงฐานเราแตกทุกคนเราก็เกิดบ่ทันนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแต่ว่าถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาทุกคนอ่าว่าเป็นจังได๋สำหรับเกมนี้ที่ว่าลิ้นกับแทงคาตุกัดอ่าทุกคนคิดแนวใดว่าอ่าคาตุกัดอ่าเพียงแต่อ่าได้ปรับ nerf damage ขึ้นใหม่นี่ทุกคนคิดแนวใดอ่าปกติแล้วนี่เฮาจะออกกันเวทประมาณสองสี่นี่ถ้าคาตุกัดก็สู้เฮาบ่ได้แหละแต่นี่สังเกตบ่ว่าเฮาออกก็โอ้โหบอกเลยว่าออกมาหมดเลยสำหรับก่อกันเวทปานนั้นเกือบสู้บ่ไหวเนาะทุกคนเนาะโอ้โหก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับเครื่องโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบใจทุกคนที่ว่ารับชมแต่ต้นคลิปจนจบนะทุกคนเนาะไปที่ว่ารับชมอ่าจนจบคลิปก็อย่าลืมเมนบอกในเด้อว่ามันมีไผแหน่ที่ว่าอ่ารับชมคลิปเบโนหนึ่งจนจบคลิปอะนะโอเคทุกคนบ๊ายบาย